เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านครับ นะ อ่าก็เจอกันนะในบ่ายวันรองสุดท้ายนะของค่ายสุขภาพ นะวันที่หกนะเดือนกันยายนนะสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ เราก็คงจะมาพูดถึง เรื่องอาหารต่ออีกนิดนึงนะเสร็จแล้วเราจะลงลึกเรื่องวิญญาณเลยนะเลยแค่อาหารเลยอีกนิดเดียวนะที่เมื่อวานเราพูดยังไม่เสร็จกันนะครับก็จะมีในเรื่องของกลุ่มโปรตีนนะโปรตีนที่มีฤทธิ์เย็นก็จะมีถั่วขาวเขียวเหลืองลันเตาโชเล่ขาวลูกเดือยเห็ดฟางนางฟ้าหูหนูขอนขาวลมนะอันนี้ก็คือ โปรตีนที่มีฤทธิ์เย็นนะครับในประเด็นโปรตีนนั้นควรใช้โปรตีนจากถั่วเป็นหลักนะ อย่าใช้โปรตีนจากเห็ดเป็นหลัก ในการ ดูแลร่างกายนะครับเพราะว่า ถั่วจะมีพลังชีวิตมากกว่าเห็ดนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะต้องใช้เห็ดเนี่ยในคนที่ไม่แพ้ก็ใช้ได้นะก็ใช้ชูรสไปนะแต่ถ้าใช้เห็ดในปริมาณมากๆแทนถั่วเนี่ยก็จะในระยะยาวจะไม่ดีนะครับแต่แทนได้เป็นบางครั้งบางคราวนะแต่ก็เป็นว่าถ้าแต่ถ้าเราเอามาชูรสในอาหารก็ไม่เป็นปัญหาอะไรถ้าเราไม่แพ้นะส่วนคนที่แพ้ก็งดเว้นไป ประเด็นในเรื่องของถั่วนั้นก็เหมือนที่เล่าให้ฟังว่าเวลาต้มก็ต้มให้มันถูกเท่านั้นแหละนะครับอ่ามันจะมี สองสาม ประเด็นในเรื่องของถั่วเนี่ยหนึ่งต้มให้มันถูกนะอย่าอย่าต้มเปื่อยเกินไปอย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะต้มแค่พอสุกนะใช้ไฟกลางๆ มันก็จะช่วยให้ถั่วนั้นดูดซึมได้ง่ายย่อยได้ง่ายหรือว่าร่างกายเขารับได้ดีนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าปริมาณของถั่วนะ ปริมาณของถั่วหรือว่าโปรตีนต่อวันเนี่ยเท่าที่ผมทดลองดูนะปริมาณที่พอเหมาะคือ หนึ่งถึงห้า ช้อนแกงต่อวัน เฉลี่ยนะ หนึ่งถึงห้า ช้อนแกงต่อวันเนี่ยจะกำลังดีหมายถึงถั่วที่ต้มสุกเรียบร้อยนะครับจะประมาณนี้นะบางท่านอาจจะต้องมากหรือน้อยกว่านั้นบ้างนิดนึงนะก็ต้องดูนะครับเอ่อ ถ้า ร่างกายต้องการโปรตีนที่มากเนี่ยพอเรากินห้าช้อนชาแล้วห้าช้อนแกงแล้วนะมันก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนไม่อิ่มไม่เต็มเงี้ยนะเราก็เติมมากกว่านั้นได้ในบางคนนะแต่ค่ารวมๆนั้นเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งถึงห้าช้อนช้อนแกงนะครับเอ่อในช่วงผมกินเจใหม่ๆนะสมัยสิบกว่าปีก่อนโอ้ยกลัวขาดสารอาหาร กลัวขาดโปรตีนนะใส่ถั่วที่เราเป็นถ้วยเบิ่มใหญ่ๆเลยนะ <laughs> กินเข้าไปก็เยี่ยวเหม็นปวดเอวนะตัวเหม็นหมดนะ <laughs> คือโปรตีนนี่ล้นเกินเนี่ยมันจะขับออกทางไตนะปวดทรมานมากเลยนะปวดเอวเอ๊ะเป็นอะไรนะ มันกลัวขาดโปรตีนเรากินเยอะไปนะ ช่วงหลังมาเราก็มาตรวจสอบหาจุดพอดีโอ้ยร่างกายไม่ได้ต้องการเยอะเลยนะต้องการแค่นั้นเอง หนึ่งถึงห้า ช้อนแกงต่อวันเหลือเฟือแล้วนะครับสำหรับโปรตีนเฉลี่ยอยู่แค่นี้นะบางวันนี่ร่างกายไม่ต้องการเลยนะ กินข้าวพร้อมกับข้าวก็อิ่มละ อิ่มแล้วแล้วก็พอเราก็ไม่ต้องกินถั่วนะถ้ากินข้าวพร้อมกับแล้วก็ยังไม่อยู่ท้องแสดงว่าเขาต้องการโปรตีนเพิ่มแล้วก็ทานถั่วเพิ่มเข้าไปบางทีก็ทานแค่ช้อนสองช้อนก็อิ่มแล้วแล้วก็พอไม่ต้องไปกินนะถ้าถ้ามันช้อนเดียวก็พอช้อนสองฝืดปากฝืดคอแล้วเราก็พอนะครับ คือจุดที่ร่างกายไม่เอาเนี่ยเขาจะเริ่มฝืดปากฝืดคอมันฝืนแล้วมันยากแล้วนะกินเข้าไปก็มันจะเพลียๆล้าๆได้ซ้ำกินเข้าไปเวลามันฝืดปากฝืดคอเนี่ยกินเข้าไปแล้วมันจะเพลียๆล้าๆนั่นคือสัจจะนะแต่ถ้าร่างกายมันต้องการนะเวลาเราเคี้ยวเนี่ยน้ำลายมันจะออกมาดีนะเคี้ยวละเอียดง่ายน้ำลายออกมาดีแล้วรู้สึกมีพลังกินเข้าไปก็รู้สึกจะมีพลัง มีแรงมีพลังนั่นแหละแปลว่ามันพอดีกับเรานะเพราะเราก็ทานในปริมาณที่พอดีตามความต้องการของร่างกาย คราวนี้การทานธัญพืชเนี่ยนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยก็อย่าทานถั่วชนิดใดชนิดหนึ่งซ้ำ กันยาวนานเกินไปนะถ้าเป็นไปได้ให้เวียนชนิดไปเรื่อยๆนะครับเช่นวันนี้กินถั่วขาววันต่อไปถั่วเขียววันต่อไปถั่วเหลืองนะวันต่อไปลันเตาวันต่อไปโชเล่ขาววันต่อไปลูกเดือยอย่างเงี้ยนะเวียนไปเวียนมาเวียนไปเวียนมาหรือบางครั้งเราก็เอาสองสามถั่วผสมไปด้วยกันก็ได้นะครับเป็นแบบเนี้ย นะมันก็จะทำให้เรานั้นได้ธาตุอาหารที่ครบสมบูรณ์แบบนะครับแต่ถ้าเราทานถั่วชนิดใดชนิดหนึ่งซ้ำๆๆมันจะเกินบางธาตุและขาดบางธาตุ ถ้าถั่วชนิดนั้นมีธาตุอะไรเด่นมีธาตุอะไรมากมันก็จะเกินนะถ้ามีธาตุอะไรน้อยมันก็จะขาด นะครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นมันจะเกินบางธาตุแล้วก็ขาดบางธาตุตามชนิดของถั่วที่เรากินซ้ำๆนั้น อย่างเช่นสมมุตินะคนกินเจเนี่ย คนกินเจนี่แรกๆนะเขากินเจกินมังแรกๆเนี่ยนะเขาจะแข็งแรง โดยส่วนใหญ่นะครับจะแข็งแรงขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาไม่ทานเนื้อสัตว์ ก็จะดีขึ้นอ่ะแข็งแรงขึ้นแต่ในระยะยาวส่วนใหญ่ก็จะเริ่มป่วยถ้าระยะยาวเนี่ยจะป่วยมากขึ้นมากขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับที่ป่วยเพราะว่าคนกินเจส่วนใหญ่นั้นมักจะกินแต่ถั่วเหลืองอย่างเดียว ก็ น้ำเต้าหู้มั่งนะเต้าหู้แผ่นมั่งก็เอาอยู่นี่แหละกินแต่เต้าหู้เต้าหู้เต้าหู้วันไหนก็ ถั่วเหลืองอันเดียวนี่แหละวันไหนก็ถั่วเหลืองอันเดียววันไหนก็ถั่วเหลืองอันเดียวเมื่อมาถึงเวลาหนึ่งมันจะเกินบางธาตุแล้วก็ขาดบางธาตุนะก็จะเริ่มเจ็บป่วยแล้วก็ไม่แข็งแรง แต่ถ้าคนกินเจเขาอยากจะแข็งแรงเนี่ยนะถ้าเขาแค่เวียนชนิดเท่านั้นแหละนะเอากินเต้าหู้บ้างวันเนี้ยนะวันต่อไปก็ถั่วขาวถั่วเขียวนะถั่วอื่นๆไปบ้างนะเวียนไปเวียนมาเวียนไปเวียนมาเขาก็จะแข็งแรงนะครับ นะเนี่ยก็คือนี่เป็นจุดสำคัญนะเพราะฉะนั้นก็เราก็เวียนไปเรื่อยๆเป็นชนิดไป นะครับและที่สำคัญถ้าเราทำนมธัญพืชได้เองก็จะดีมากเลยทำทำนมธัญพืชนี่จะช่วยเราได้เยอะเลยนะ ใครเอ๊ะมีใครบอกสูตรยังนมธัญพืช นี่ อ้าวแต่ ยังไม่มีใครบอกก็จะบอกนะวิธีทำนมธัญพืชนะผมได้ทดลองทำนมธัญพืชสูตรนี้นะมีประสิทธิภาพดีมากเลยนะสูตรนี้นี่โอ้โหรับประกันคุณภาพนะ เอาเดี๋ยวบอกสูตรเอ๊ะจะจะระหว่างบอกสูตรก่อนกับโฆษณาสรรพคุณก่อนจะอะไรดี <laughs> เดี๋ยวโฆษณาสรรพคุณสักหน่อยนึงอ่าจะได้มีกำลังใจจดสูตรนะ นะก็ พอดีเราค้นพบวิธีทำนมธัญพืชแบบนี้นี่เราพบว่าเป็นนมธัญพืชที่มีคุณค่าครบสูงสุดเลยนะครับผมไปทดลองให้กับเด็กคนหนึ่งคือเขากินตั้งแต่อยู่ในท้องแม่นู่นแหละนะคือมีแม่ของเด็กเนี่ยเขาก็ตั้งครรภ์แล้วกินอาหารสูตรเราไปเรื่อยๆนะครับพอคราวนี้เนี่ยพอเด็กออกออกมานะพอพอเด็กออกมาเนี่ยปรากฏว่าเด็กน้ำหนักดีมากเลยนะสามกิโลเด็กก็โหออกมาดีมากเลยทั้งๆได้กินอาหารสุขภาพแบบนี้เลยนะครับไปหาหมอนี่หมอบอกโอ้ยนะกินไข่บ้างกินปลาบ้างกินนมบ้างสินะเขาก็ว่างั้นนะไม่งั้นเนี่ยมันจะแย่เอาเนี่ยน้ำหนักแม่ไม่ขึ้นเลยเขาก็ว่างั้นนะเขาก็โอ้โหกังวลมากเลยน้ำหนักแม่ไม่ขึ้นเขาก็กลัวว่าเด็กจะขาดสารอาหาร แม่ของเด็กก็มาปรึกษาผม ผมก็เลยบอกว่าคือแม่ของเด็กเนี่ยก่อนที่เขาจะตั้งครรภ์เนี่ยเขาก็ไม่สบายด้วยภาวะร้อนเกินนะครับผมก็ให้ทานอาหารฤทธิ์เย็นพวกนี้แล้วเขาก็สบายขึ้นเขาไปรักษาที่ไหนมันไม่หายไงพอมารักษากับเราโดยใช้วิธีนี้เขาก็หายจากโรคพอเขาไปทานอาหารอื่นๆมันไม่สบายอ่ะ นะคราวนี้พอเขาตั้งครรภ์เนี่ยนะ เขาก็เจอสภาพนี้แหละนะเขาก็ทานอาหารสุขภาพไปเรื่อยๆแต่ว่าเจอสภาพว่าน้ำหนักเขาไม่ขึ้นเขาก็มา เอาพอหมอก็คะยั้นคะยอนะให้กินวิตามินให้กินไข่กินปลากินนมเขาก็มาถามผมว่าต้องกินไหม แต่กินทีไรก็ไม่สบายทุกทีเขาก็ว่างั้นมันไม่ไม่ค่อยสบาย ผมก็เลยบอกเขาว่า จริงๆเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกน้ำหนักแม่ขึ้นหรือไม่ขึ้นมันสำคัญว่าแม่มีพลังชีวิตไหมตอนนี้ ผมก็บอกเขาว่าถ้าแม่มีพลังชีวิตลูกจะมีพลังชีวิต ขอให้แม่แข็งแรงเป็นใช้ได้ลูกก็จะแข็งแรงเพราะอะไรเพราะว่าแม่กับลูกเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันแล้วเลือดเนี่ยเขาก็ส่งถึงกันตลอดนั่นแหละแม่มีสภาพอย่างไรลูกก็จะมีสภาพอย่างนั้นผมก็บอกอย่างนี้นะ ระหว่างหมอเรียนหกปีผมก็บอกเขากับพระพุทธเจ้าเรียนนับล้านปีคุณจะเชื่อใครก็แล้วแต่คุณแล้วกันผมก็ว่าอย่างนี้นะ นะคือถ้าตัดสินใจยากๆนะก็เอาเปรียบเทียบแล้วกันนะถ้าความคิดสองอันมันต่างกันนะนะ คุณก็หาเหตุผลต่างๆมาชั่งน้ำหนักเอากันแล้วกันผมก็ว่าอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าเนี่ยเอาพลังชีวิตเอาความสบายเบากายมีกำลังในขณะที่หมอเขาจะเอาน้ำหนัก พระพุทธเจ้านะเอาคุณภาพของเซลล์นะหมอนี่เอาเปลือกเปลือกแค่มันมันวัดออกมาหยาบๆแล้วตรงกับที่ฉันต้องการใช้ได้แล้วคุณภาพอย่างไรช่างหัวมัน ฟังออกไหม คุณภาพอย่างไรช่างหัวมันเขาจะเอาอย่างเงี้ยหยาบๆนะน้ำหนักพอดีหรือแม้แต่จริงๆอย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลยแม้เจาะเลือดเจาะอะไรก็ช่างแต่นะถ้าตรวจไปนี่ถ้ารู้สึกว่าได้ค่าตามที่เขาต้องการนี่เขาก็อู้ชื่นใจชื่นใจคนไข้จะตายก็ไม่เป็นไรนะคนไข้จะงองแงงงองแงงเจ็บนั่นปวดนี่ก็ช่างไม่เป็นไรโอ้ค่าดีฉันก็ดีใจแล้วเขาว่างั้นนะ แต่พระพุทธเจ้านี่ไม่เอานะพระพุทธเจ้าไม่สนเลยนะพระพุทธเจ้าบอกมันต้องคุณภาพของเซลล์ดี มันต้องพลังชีวิตดีเซลล์ต้องมีความผาสุกมีความแข็งแรงพระพุทธเจ้าเอาความแข็งแรงและความผาสุกของเซลล์ของร่างกายท่านจึงเอาสบายเบากายมีกำลัง ก็คุณอยากจะเอาอะไรก็เรื่องของคุณนะคุณก็ให้น้ำหนักเอาเองแล้วกันคุณจะเอาเปลือกหรือจะเอาคุณภาพ คนหนึ่งจะเอาปริมาณน่ะเอาปริมาณเอารูปนอกให้ดูดีให้ตามมาตรฐานแต่อีกคนหนึ่งบอกเฮ้ยเอาคุณภาพคุณภาพ เอาความผาสุกแท้พระพุทธเจ้าท่านเอาความผาสุกผมก็เลยตามพระพุทธเจ้าว่าผมเอาความผาสุกกันแล้วกันถ้าเป็นผมผมก็บอกเขานะ ถ้าแม่สบายเบากายมีกำลังแม่แข็งแรงลูกก็แข็งแรง ดูยังไงดูพลังชีวิตของเราก็พอเสร็จแล้วเขาก็ปฏิบัติตกลงเขาก็เลือกตามพระพุทธเจ้านะน้ำหนักก็ไม่ค่อยขึ้น <laughs> พอแต่ว่าพอออกลูกมาเป็นไงครับหมอนี่งงเลยเฮ้ยเอาน้ำหนักมาจากไหนของมันวะหมอว่านะตั้งสามกิโลออกมาปุ๊บสามกิโลเลยมาตรฐานเลยแล้วเด็กนะพัฒนาการดีมากนะเด็กพัฒนาการดีมากเด็กคนนี้ชื่อดินดอกพุธ ดินดอกพุธนะพ่อท่านตั้งให้ว่าดินดอกพุธนะกินเจตั้งแต่เกิดเลยนะพัฒนาการดีมากเลยเสร็จแล้วพอเขาเริ่มทานทานนมได้นะสักประมาณสี่เดือนเขาจะเริ่ม เริ่มที่จะทานอาหารอย่างอื่นๆนะผมก็บอกให้แม่ทำนมธัญพืชสูตรที่จะบอกท่านนี้แหละให้ทานนะ แม่เขาก็เริ่มทำให้เด็กกินมาเรื่อยๆนะเด็กนี่แข็งแรงมากเลยไม่เจ็บไม่ป่วยพัฒนาการดีแล้วเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายใช้ไปเอานู่นไปเอานี่ก็ได้ไม่แย่งของคนเด็กนิสัยดีมากเลยแล้วเด็กแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยจนถึงปีครึ่ง พอได้ปีครึ่งปุ๊บนะญาติพี่น้องก็บอกว่าเออเด็กนี่นะแม่กินแต่อะไรก็ไม่รู้นะกินแต่นมธัญพืชจืดๆนะซึ่งเขาก็ไม่ใส่น้ำตาลอะไรเยอะนะเดี๋ยวเด็กจะขาดสารอาหารเธอก็ไปซื้อนมตลาดมาให้กินบ้างสิเขาก็ว่างั้นนะคือคนทั่วไปจะศรัทธาไอ้ของที่มียี่ห้อนะที่เขามีขายทั่วไปอ่ะของมียี่ห้อทั้งหลาย เขาเลยไปซื้อนมในตลาดมาให้กินนะที่มียี่ห้อทั้งหลายแหล่แล้วนะก็เอามาให้กินพอกินไปปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับเด็กนี่เริ่มเจ็บเริ่มป่วยเริ่มเป็นหวัดเริ่มต้นจากเป็นภูมิแพ้เป็นหวัดก่อนพอเป็นหวัดเป็นหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้านะเป็นหวัดแล้วก็เป็นไข้เป็นหวัดแล้วก็เป็นไข้ตลอดปีครึ่งไม่เป็นอะไรจากปีครึ่งไปห้าเดือน นะเริ่มเป็นหนักขึ้นเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเดือนที่ห้าติดเชื้อรุนแรงที่ปอด ติดเชื้ออย่างรุนแรงที่ปอดจนต้องใช้ยาปฏิชีวนะไปหาหมอบอกโอ้โหหมอบอกติดเชื้อรุนแรงเลยนะไอไม่หายสักทีไข้ไม่หายนะเสลดเต็มไปหมดเลยก็ติดเชื้อรุนแรงที่ปอดครับ ติดเชื้ออย่างรุนแรงเลยนะคราวนี้ก็เลยเขาก็โทรมาหาผมว่าทำไงดีผมก็บอกเปลี่ยนซะมากินนมธัญพืชผมว่างี้มาทำนมธัญพืชกินเหมือนเดิมมาแหละเอาไอ้ที่เราแข็งแรงกันแหละ ก็เลยบอกให้มากินนมนมธัญพืชแล้วก็บอกวิธี ดื่มน้ำย่านางกัวซาดีทอกอะไรเนี่ยเอาหมดแหละนะแล้วก็บอกเขาว่าไอมากๆทำไมไม่หายก็เอา สมุนไพรฤทธิ์เย็นนะ ผักบุ้งตำลึงบวบอะไรก็แล้วแต่นะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันฤทธิ์เย็นย่านงย่านางอะไรได้หมดละโคโคโคมีอะไรก็ช่างผมก็ว่างั้นฤทธิ์เย็นอ่ะโคโคโคเอาผ้าห่อแล้วก็นึ่งแล้วก็วางที่หน้าอกหรือว่า ตรงบริเวณปอดนะแผ่นหลังอ่ะผมก็บอกเขานะ วางเขาบอกโอ้นะเขาเล่าให้ฟังนะพอทำลูกประคบอย่างที่เราว่านะพอไปนึ่งแล้วมาวางเนี่ย เขาบอกทำปุ๊บเนี่ยโอ้โหอาการไอทุเลาเลยเขาว่างั้นนะโอ้ยไอมาตั้งหลายวันไข้มาตั้งหลายวันนะพอทำลูกประคบอย่างที่เราว่าเขาบอกโอ้ยอาการไอทุเลาวันนั้นเลยนะ ที่ผมก็บอกต่อกันถ้ามันไม่หายนะอบเลยผมก็ว่างี้นะถ้าไม่หายถ้าประคบแล้วไม่ดีขึ้นให้อบเลยนะเพื่อถอนพิษแต่อบให้ใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นนะผมก็ว่าโลกยุคนี้มันร้อนสมัยก่อนมันเย็นนะเขาจะใช้สมุนไพรร้อนนะใช้ขมิ้นขิงข่าตะไคร้อบแล้วมันก็ไม่สบายเนื้อสบายตัวผมก็บอกใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นอบเลย ผมก็บอกทำไงรู้ไหมผมก็บอกเขานะคุณเอาหม้อหุงข้าวไฟฟ้าหรือกระทะไฟฟ้ามาก็ได้นะนะเติมน้ำลงไปใส่สมุนไพรฤทธิ์เย็นลงไปนะจะมีใบเตยมีย่านางผักบุ้งอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละนะพอใส่ลงไปเสียบปลั๊กปิดฝานะพอมันเดือดเรียบร้อยนะเอาเอาเก้าอี้มาวางเลยผมก็วางอย่างนี้นะค่อมนั้นไปเลยนะเสร็จแล้วก็เอาคนไข้นั่งลง <laughs> นะแล้วก็นะเปิดฝาออกนะเปิดฝาที่มันเดือดออกไปนะห่มผ้าเลยผมก็วางอย่างนี้นะ นี่แหละวิธีอบนะถ้าขี้เกียจจับไว้ก็เอาอะไรหนีบๆนะถ้าจะอบให้ทั้งหัวก็ คุมหัวไปเลยแล้วก็ หนีบไว้ก็ได้นะก็บอกวิธีอบแบบง่ายๆเพราะว่าผมเคยใช้กับคนไข้หลายคนนะฮะผมสายที่ไม่รู้เลยนะผมสายเศรษฐกิจพอเพียงอะสายประหยัดนะเรื่องอะไรไปสร้างห้องอบ แพงตั้งเป็นหมื่นเป็นแสนใช่ไหม แล้วพอหายใจไม่ออกไงกว่าจะออกจากห้องมาได้เกือบตายเกือบตายใช่ไหมบางทีหาทางออกไม่เจอเลยออกทางไหนวะออกทางไหนวะใช่ไหมเออแต่ของเราเนี่ยหายใจไม่ออกเป็นไงโผล่หน้าเลย <laughs> เออสบายแล้วอ่าโอเคปิดก็ไปใหม่ก็ได้ใช่ไหม ของเราในสายประหยัดนะ นะแต่บางทีเราก็ไป บางทีไม่มีหม้อหุงข้าวไฟฟ้าไม่มีกระทะไฟฟ้าด้วยซ้ำผมทำไงเลยไหมครับถ้าไม่มีผมก็ใช้วิธีต้มน้ำให้เดือดใส่สมุนไพรเข้าไปต้มน้ำให้เดือดนะพอเดือดเรียบร้อยผมก็ถ่ายน้ำนั่นนะมาใส่ภาชนะใส่อะไรก็ได้นะใส่หม้อนั่นแหละนะหรือจะเอาหม้อนั้นก็ได้ก็มาวางใต้เก้าอี้ได้เหมือนกันแหละแล้วก็อบเหมือนกันนั่นแหละนะ หรือถ้าใครจะใช้ถ่านก็ได้นะใช้ถ่านสักก้อนสองก้อนก็คือว่าเรามีเตาเตาแล้วก็ใส่ถ่านใส่ถ่านที่มันสุกแล้วนะสักก้อนสองก้อนหมายถึงว่าถ่านที่เผาแดงโล่แล้วนะสักก้อนสองก้อนนะได้นะครับแล้วก็เอาน้ำที่ต้มเดือดแล้วนะแล้วก็ใส่หม้อแล้วก็มาวาง